เราจะมาดูเป็นบ้านทาวน์โฮมนะคะ ของศักดิ์สายธาร พาโนราม่า เยื้องกับโรงเรียนตากสินระยองเลย ตอนนี้เหลือไม่กี่หลังแล้วนะคะ ส่วนบ้านเดี่ยวนี่น่าจะเต็มหมดแล้ว เราเข้าไปดู นี่ขอกุญแจ เดี๋ยวชมบ้านนี่เป็นห้องใต้หลัง ห้องใต้บันได ก็จะมีส่วนห้องโถงแล้วก็ครัว ห้องน้ำ อ่า ห้องน้ำชั้นล่าง ดูนะคะ จากข้างหลัง ก็จะมีพื้นที่ด้านหลัง ทำน้ำ ไปดูข้างบนนะคะ ชั้นแรก ก็กว้างนะ มีห้องหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ มีห้องนอนหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง เมื่อกี้มีห้องน้ำชั้นล่างหนึ่งห้อง แล้วก็ชั้นนี้อีกหนึ่งห้องค่ะ ก็มีระเบียงออกมา อืม นะ ปลูกต้นมงต้นไม้ได้ เล็กๆ บรรยากาศส่วนด้านในเขาก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวนี้ขายไปน่าจะหมดแล้วอ่ะ ยังไงก็เซิร์ชหาเอานะคะ ศักดิ์สายธาร พาโนราม่า จะมี เฟซบุ๊ก อยู่มีราวบันไดด้วย เออดีนะมีราวบันไดด้วย เหมาะกับผู้สูงอายุที่ต้องขึ้นชั้นบน อ่า ชั้นที่สองก็จะมีหนึ่งห้อง อ๋อ แล้วก็มีห้องน้ำทะลุไป มีห้องน้ำ ค่ะ ห้องน้ำ ห้องน้ำทะลุไปอีกหนึ่งห้อง ทะลุมาห้องนี้ อ๋อ ห้องนี้ใหญ่ ห้องนี้ใหญ่มาก ชั้นนี้มี สองห้องนอน แล้วก็มีระเบียงเหมือนกัน อุ้ย นี่ค่ะ เป็นระเบียงออกมา ลมเย็นมาก ค่ะ ก็จะเป็น สามห้องนอน สามห้องน้ำเนาะ ชั้นล่างก็จะเป็นห้องโถง แล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ชั้นบนสุดนี่ก็ จะเป็นห้องนอนใหญ่หนึ่งห้อง ก็ห้องน้ำนี่ก็ร่วมกัน เป็นเปิดประตูหากันได้ ก็มาห้องนอนเล็กหนึ่งห้อง เขาบอกว่ามีสามห้องนอนสามห้องน้ำค่ะ